สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Little P นะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาวาดภาพกันต่อเนาะ ภาพที่ใช้ ไม่สิ โปรแกรมที่ใช้นะคะ จะใช้โปรแกรม procreate นะคะในการวาดเนาะ ส่วนที่เห็นขาวๆอยู่อันนี้นะคะ ก็เป็น texture กระดาษนะคะ แต่ว่าต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะ คือเราไม่สามารถแจก texture กระดาษอันนี้ให้ได้จริงๆนะคะ ด้วยความที่ว่า มีลิขสิทธิ์ของกระดาษแผ่นนี้นะคะ ก็เลยไม่สามารถให้ทุกคนได้นะคะ แต่ว่าทุกคนนะคะก็สามารถวาดไปด้วยกันได้เนาะ หรือว่าใครมี texture กระดาษอยู่แล้วนะคะ ก็เอามาใช้วาดด้วยกันได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะซื้อใหม่อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยเนาะว่ามีกำลังทรัพย์พอที่จะซื้อหรือเปล่า แต่ว่าถ้าไม่มีนะคะ ก็มาวาดด้วยกันเฉยๆได้นะคะ เราเป็นการวาดเล่นๆเนาะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการวาดในวันนี้นะคะ สิ่งที่จะวาดในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นต้น christmas ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาวาดต้น christmas กันเลยเนาะ จริงๆแล้วเราสอนวาดไปแล้วอะไม่เชิงสอนสิจริงๆแล้วเราวาดไปแล้วนะคะ แต่ว่า กล้องมันไม่อัด ก็เสียดายนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาเลือกสีของต้น christmas กันก่อนนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้สีเขียวค่ะ เป็นเขียวโทนอ่อนๆนะคะ แล้วก็เขียวเข้มๆหน่อย แล้วก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะคะ แต่เราเรียกเขียวเข้มเขียวอ่อน <laughs> จากนั้นนะคะก็มาเปิด drawing guide ค่ะ เป็น เส้นนะคะ เอาไว้สำหรับ ทำวาดสองด้านเนาะ มาที่ symmetry ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ฟังก์ชันอื่นๆนะคะ ก็ให้กดมาที่ option ค่ะ มันจะมีหลายโหมดให้เราเลือกใช้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะใช้เป็น vertical ค่ะ brush ที่ใช้ในวันนี้นะคะ เป็น brush ที่อยู่ใน procreate เลยเนาะ อยู่ในหมวดของ artist ค่ะ ก็คือ brush อันนี้นะคะ แล้วก็ไม่รู้มันอ่านว่าอะไร ใช้อันนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มา วาดนะคะ ก็คือวาดเป็นเส้นลงมาเนาะ ในรูปของสามเหลี่ยม แต่ว่าตรงกลางนะคะ มันจะ ยากนิดนึง แล้วก็ต้องมากะใหม่ ประมาณนี้ก็พอได้แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้การ duplicate นะคะ ภาพที่เราเคยวาดแล้วนะคะ แล้วก็ลากลงมาเพื่อซ้อน layer นะคะ ให้เป็นต้น christmas ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราจะลงสีกันก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่าใช้ texture กระดาษนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เปิด texture กระดาษนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือเราพยายามเลือกนะคะที่ ปากกานะคะ มันพอจะมีการซ้อนทับของสีหรือว่ามีลูกเล่นอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้ จะได้ไม่เบื่อกันเนาะ แล้วก็ แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตใช้ texture กระดาษนะคะ ขอตัดภาพมาที่ตรงนี้นะคะ เราก็จะ ใช้สีนะคะ เป็นสีเขียวเข้มเนาะในการสร้างอีก ชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ ให้ ต้นคริสต์มาสนะคะ มันไม่มีสีเดียวแล้วก็เพิ่มเงาเพิ่มเฉดของต้นไม้นะคะ จะเห็นได้ว่าภาพนะคะ มันจะมีสี เขียวนะคะ ซ้อนอยู่ข้างล่าง เราก็เลยทำการรวมภาพนะคะ มันจะได้ เป็นภาพสีเดียวกันเนาะส่วนอันนี้นะคะเราก็จะใช้ตัว blend ค่ะ ตัว blend ข้างบนเลยนะคะ มา blend สีให้มัน เข้ากันเนาะ แล้วก็ เลือกเป็น blend นะคะ ตบขึ้นค่ะ แล้วก็เกลี่ยไปด้านข้างนะคะ มันจะได้ ไม่เป็นเส้นๆมากเกินไป เนาะ หลังจากที่เรานะคะ ระบายสีฐานตัวของข้างล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาคัดลอกภาพนะคะ คือ duplicate นะคะ แล้วก็เอามาซ้อนไว้ข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะให้มันเป็น พุ่มของต้น christmas นะคะ ตรงนี้นะคะเรารู้สึกว่า ช่วงต้นของเขาอะค่ะ จะสั้นไปนิดนึงก็เลยจะขยายลงมานะคะ มันสามารถขยายค่ะ สามารถขยายได้นะทุกคนกดที่ตรงลูกศรนะคะ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เนาะระหว่างภาพนั้นๆ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ต่อไปนะคะก็จะมาวาดลำต้นของต้นไม้กันค่ะ ใช้แปรงเดิมเลยนะคะ แต่ว่าใช้เป็นสีน้ำตาล อันนี้นะคะจะเปิด drawing and Sig นะคะ ข้างล่างก็เกลี่ยๆนิดหนึ่ง ทีนี้ก็ระบายเลยค่ะ ก็จะใช้สีอ่อนๆนะคะ มาเติมนิดนึงให้มัน ให้ดูเป็นแบบ มีลายไม้ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นลายไม้ไหม แต่ว่าให้มันดูมีกิมมิคมีลูกเล่นนิดนึงระหว่างลำต้นนะคะ มีต้น christmas แล้วนะคะ ก็จะต้องมีดาวเนาะ ดาวก็วาดตามที่วาดได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะว่า จะออกมา ดูไม่เหมือนดาว ดาวมี5แฉกค่ะ 4แฉกก็ยังเป็นดาวนะคะ 6แฉกก็เป็นดาวได้ค่ะ วงกลมก็เป็นดาวได้เหมือนกันนะคะ เป็นดาวที่เปล่งรัศมีนะคะ คือดาว จริงๆอะไร ก็สามารถทำเป็น รูปได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสมากในเรื่องตรงนี้เนาะ เรามา ฝึกวาดด้วยกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสายสะพายให้ต้น christmas เนาะ ต่อไปนะคะก็จะ เติม ลูกไฟนะคะ เป็นสีเหลือง รอบๆสายสีแดงๆ อันนี้นะคะก็จะเป็นของตกแต่งต้น christmas เนาะ ก็ เติมสีที่ทุกคนอยากเติมได้เลยนะคะ ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นสีอะไรเนาะ ต่อไปนะคะก็จะทำเป็นเกล็ดหิมะเนาะเป็นสีขาวๆค่ะ รอบๆต้น christmas ของเรานะคะมันจะดูแบบ ว้าวมี หิมะร่วงลงมานะ ประมาณนี้นะคะ พอเราระบายสีหรือว่าวาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วภาพที่เราต้องการเนี่ยอยู่ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนาะเราอยากจะได้ภาพเป็น PNG พื้นหลังใสนะคะ ก็ให้ทำการรวม layer ไม่ใช่รวมสิ กรุ๊ปเราใช้วิธีกรุ๊ปนะคะ แล้วก็ duplicate layer แล้วก็รวม layer ภายในนั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ลาก กระดาษนะคะ เข้ามา ภายใน ที่เรารวม layer ไว้นะคะ จากนั้นนะคะก็ clipping mask ค่ะ คือพลอยทำเป็นแต่วิธีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะมีวิธีอื่นๆ หรือว่ารู้วิธีอื่นๆนะคะ ก็มาแชร์กันได้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้น christmas ของเราที่วาดกันในวันนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขกับการวาด ของทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าเรามีความสุขในการวาดนะคะ ภาพที่ออกมาค่ะ ไม่ว่าจะถูกใจเราหรือว่าไม่ถูกใจเรานะคะ แต่ก็เป็นภาพที่เราวาดออกมาเนาะ ก็ขอให้ภูมิใจในภาพนั้นๆนะคะ ที่เราได้วาดออกมา ส่วนในเรื่องของแปรงใน Procreate นะคะ ก็จะพยายามหา แปรงอื่นๆมาวาดด้วยกันใหม่นะคะ แต่จริงๆเราชอบแปรงนี้นะ <laughs> มัน พอมารวมกับ layer กระดาษแล้วมันก็ดูดีอะ เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวครั้งหน้านะคะเราจะมาวาดรูปใหม่กัน แต่ว่าเป็นเรื่องของธีม christmas นี่แหละ เพราะว่าเดือนธันวานะคะ เราจะเน้นในเรื่องของ christmas เนาะ ก็หวังว่าครั้งหน้านะคะจะ ติดตามกันอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย